สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ เจนจิรามาหา
สบายดี
เจ๊เพิ่นมาหา ก็เลยพากันกินตำ มา มา
เฮ็ดอะไรกันยังไปบ่ถึงน้องออกมาลาดเอา
ตำ ตำเส้นพี่น้อง
ก็โทรหาแล้ว
แก้เมื่อย
ก็โทรหาแล้วออกมาฮอดแล้ว
แก้เมื่อย แก้เมื่อย ตุ๊ก
สิให้น้องไปสอนสักสองสามมื้อ
มาแล้ว
ตำมี
แซ่บ
มารถมาเขาก็โทรหา สิมาบ่ได้โทรหา
โดย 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 โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ
แล้วอยู่แถวใดเจน
มันมิ้นส่งหยังมานะ
ไหน
ส่งมาแต่ตอนนั้นบ่
ข้อความตั้งแต่ไปลูกมาเต้ มีตำมี ฮะ หาร้านได้ไหม จะโมงละ
อันละ 15 อันละ 5 อันละ 5 เออ มันก็ถืกกันเลย ฮะ 15 อันละ 5 อันละ 5 ก็เป็น 20 25
ผักบงอยู่พี่แพงอยู่บ่ผักบง
จักเด็กเขาเกตแพงกว่าผักบง
แพงแล้วมัด 10,000 บงกำ
บ้านอยู่ได้เจน
ตั้งก็
ถือว่าถืกกว่า
7,000 บางมื้ออันนี้ได้มื้อนี้
โลหนึ่งบ่
บ่ บ่แม่นโล
มันอย่างสิโลหนึ่ง
นะ เด้ๆ
10 กกก็ยัง 5,000 ละ
ก็น้องเขาไปซื้อเมื่อคืนนี้ 10,000 ในหลายเติบเต็มถุงแล้วมั้ง
มันซื้อมาวันตู้เย็นเนาะเจ๊เนาะ กลางคืนกิน
10,000 เต็มถุงเขาซื้อเลย
เออ 10,000
เต็มถุงใหญ่อันนี้แล้วนี่ นี่
นี่ นี่ 10,000 นะ นี่
อยู่บ้านเฮานะ เออ สามนี่ 10,000
มันตีนไก่เท่าไหร่ตีนหนึ่งหม้อไอ้น้อยเข้าตู้เย็นอยู่บ่ ตื่นสมานะคันกินก็ได้
10,000 ค่ะ ผักบง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ตำเส้น ตำเส้น กินอยู่คู่มื้อตำ เจน ที่นั่งจอก
เออ ของไก่หันตำเนาะมา
เจน็อตโทรหา นอน
มันยังบ่มาบ่ล่ะ
มันไม่เอาไปก็หาตำนั่น
มึงโทรหามันน่ะ มันมาแต่โดน
มันสิมาจังกูโทรหา
เราจะใช้ก็ขายจ้างบ่
แซ่บอยู่บ่ พอกินอยู่บ่
แดงต้มเองบ่
ต้มเองเลย เพื่อจะได้
เอาเพื่อเราไม่พูดมา
แสนสองแสน อยากได้กับปลาแดกปุกหนึ่ง
เออ
แล้วน้องสาวกันเลย
น้ำตาลแป้งนัว
มื้อหนึ่ง
เออ มื้อนี้ก็ได้สักครกแล้วว่ะ มันสี่ห้าครกแล้วว่ะ จำนั้นแหละแสนปลาย ได้เขาอยู่เฮือน
ลูกระเบา
ตรงน้ำเลย
ทางหมู่เดียวกันกับข่อย ลูกระเบา
ได้ลูกน้องงานอย่างเลย
ท่อ เสา แผนกท่อเสา ผัวเป็นหมอ
หล่อเสาหล่อซ่อบ่
ผัวเป็นหมอ
รถกระบะเฮายังบ่ได้มีเนาะ หล่อเสาหล่อซ่อมา
เฮ้ย คือบ่เฮ็ด ตอนนี้ได้แต่เงินนะ ยังว่าได้
บ่มีเลย ยังบ่มีบ้านเขา ใผมีทุนเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด ก็บ่ได้มีไผเฮ็ดหยัง
ได้เงินเจน
บ้านเจ้าไปแฮ่งใช้แต่เงินบาทเนาะ
เฮ็ดมาแล้วเฮือนนะ เฮือนน่ะเจริญเป็นบ้านเศรษฐกิจ บ้านข้อยน่ะปลูกมันปลูกยางหลาย ยามว่างที่นี่เขาก้นมัน เดี๋ยวนี้เขาขายข้าวมันแกง
เป็นตาอยากมีทุน แบบมีดินมีดอนเนาะ
เฮ็ดหยังก็ได้ไวเด้ บ้านข้อยน่ะได้ไวนำ แบบว่ามันบ่มีคู่แข่ง คือบ้านอื่นนี่ เจ้าเฮ็ดโลดประมาณปีหนึ่งไปหรือว่า 6 เดือน 5 เดือน มีคนเฮ็ดแข่งกันแล้วบัดนี้
ก็แม่นละ คือบ้านเฮานี่ เจ้าขายข้อยขาย
เฮ็ดตัวนี้ซะเจน
เจ้าขายข้อยขายแล้วบ่พอสินั่น ดินดอนตอนหญ้ามาทางใดล่ะเฮ็ด เช่าคือมันก็ยังเช่าได้
โครงอันนั้นก็แพงได้เนาะ
เออ เออ
หล่อเสา
เออ แบบมันหากะแพงนะ ยินมันเว้าอยู่ เห็นอีมันเว้า
ดินต้นหำเหมาะเลย ดินมันแคมทางเนาะ มันนอนอยู่ก็ได้ เอาอยู่นอกหมู่ไปนะเอ้ย
จ้างกรรมกรแล้วจ้ะ
เนาะ
เป็นมื้อ
เฮ็ดได้
ฮะ หล่อเสา หล่อเสาหัวเสาเฮือน เสาชาน เสาพี่เสาแล้ว
เสาเฮือนนี่แหละ เสาพี่สัง ดินบล็อก บางเทื่อก็บางคนเขากินหยัง เอามาแล้วแม่เงินค่ะ เออ กินค่ะ บ่เอาเงินมา
จะเลิกแล้วบ่แหละ เลิกแล้ว
เพราะว่าเจ้าสิลุก
เจ้าสิมาบ่ได้ มาบ่ได้ คันสิออกไปซื้อก่อนบ่ หรือว่าจะได้ไปซื้อบ่
เอาเสานี่
ซื้ออยู่ไส
เออ ต้นเสานี่มัน
ตัวนี้แล้วตัวที่เฮ็ดอยู่แล้วมันก็ลงอยู่
ตัวเสานี่นะ
เอาก็ลงไปเอาอยู่พุ่นเลย เฮ็ดได้ซะ
เสา 200,000 บาทก็ยังบ่พอหรอกจ้ะ
บ่ฮอด บ่ฮอดเจน
จังหวะนี่แหละ
ไปให้น้องให้นุ่งเฮ็ด
ขนาดเสานี่ก็ 2 เมตร เมตร 50 เท่านั้น
ไปแล้วแหละ
ลองซ้ำนะ เสาเฮือนก็ 4 เมตร 50 3 เมตร 50 เอา
เออ นั่นก็ได้
มันมีห่อส้มบ่
เบิดพี่น้องเอ้ย
ไวอยู่บ่แหละ
คักแน่
เนาะ นี่เลยออกมาไปเอาไปเลย
มีหมูน้อยไปแล้ว
รถเกี่ยวข้าวยังบ่มีน้ำมันบ้านเฮา รถเกี่ยวข้าวก็ได้เงินในมือซื้อไหม
เอาเงินมาให้ลงทุนเลยติ
รถเกี่ยวข้าวมันเท
มีแต่ซื้อ ซื้อติ
บ่ไหว
บ่ เจ้าใช้ประมาณ 3-4 ปีนี่ 2 ปีเจ้าได้ทุนคืน
รถเกี่ยวข้าว
อันมีกูสิโม่อะไรนี่ เออ
ป้า สุมเจ้า เจจิลาเอาน้ำหมักทุเรียนให้ พากันปาด ปาดบ่เป็น มันยังไงนี่ฮะ หมุนมาเลย หมอนทองมาจ้ะ
อย่าบิน
หมอนทอง มันไหมเนี่ย ลองมาให้มาให้
กินได้ไหมเฮ้ย
บิน จะได้หาชนะ
มา
มัน
เอาออก หวาน
เดี๋ยวดิ
แซ่บปะ
หวาน
ชิมด้วย เป็นไง
เนี่ยให้ได้
เนี่ยคือตังแล้วฮะ
เอาออกนั่ง
แซ่บปะ เรากล้ากินวะ
สิย่านนะ
โอ้ย
ແຊບບໍ່ລູກ? ຫວານບໍ່? ດຽວລູກນີ້ລູກຍັງຢາກອັນນັ້ນ ອຸ້ຍ
ຫວານຮາກລູກ.
ບໍ່ຮາກ ອັນນີ້ມັນເປື່ອຍ. ແຊບຢູ່ ໃສ່ເຂົ້າຫາໂຈ້ ເຂົ້າໜຽວມີບໍ່?
ບໍ່ມີ ມີ.
ເອີຍ ອ້າວ ເງິນເບິ່ງສະພາບ.
ເປັນໃດວິນ ປິດດູ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ຊິເປັນຫະ.
ເປັນໃດ?
ຂົມ. ໄປກິນນ້ຳໄປກິນ. ເອີຍ ນາງຈອກມາດູ ມັນຢາກນະ.
ເຈົ້າເປັນນ້ຳມັນໜ້ອຍຕິ.
ເອີຍ ມັນມາໂລດຮະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຊ່ອງດີນ້ອຍ ດີດ້າດີເດ້.
ເອີ ເທີນະ ເພິ່ນຢາກເວົ້າ. ສະບາຍດີ ທິບນ້ອຍເດ້ ສະບາຍດີ. ມາພົບກັບຊ່ອງ ຊ່ອງຫຍັງລູກ? ເວົ້າດີໆ ຊ່ອງຫຍັງລູກ?
ຊ່ອງທິບນ້ອຍລອຍລີລາ.
ຢ້ຽມ ເກັ່ງຫຼາຍລູກ. ໂດຍ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາກໍຍັງລົງມາ ເຈົ້າຟ້າເຫຼື້ອມຢູ່ນີ້ນະ. ເຄວິນອິນดี้ເພິ່ນໂທມາກິນນະນະ ຈຸ່ມຈີນ ເສສວນບໍ? ພາສາຈີນເນາະ ເສສວນບໍນີ້ຮະ? ພາສາຈີນເນາະຕາ ພາສາລາວຈຸ່ມຈີນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ນ້ອງນຸ່ງເຂົາມີເງິນດຳເງິນເດືອນ ເຂົາອັນນັ້ນ ເຂົາລ້ຽງນີ້ໄດ໋ ນີ້ເຂົາໄດ້ເງິນເດືອນນີ້ ເຂົາລ້ຽງນີ້. ອອກກັນ ເຈົ້າເພິ່ນ ເຂົານ້ອງນຸ່ງອອກກັນ ແລ້ວເຂົາເອີ້ນມາກິນນຳ ເຂົາກໍເລີຍລົງມາ ມາຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ຊຸມເຈົ້າເບິ່ງ. ອັນນີ້ກໍນ້ຳຊຸບເສສວນກັບແຈ່ວມັນເດີຊຸມເຈົ້າເດີ. ເຮົາຖອກປະສົມໃສ່ກັນເລີຍ. ນີ້ກໍຊິມີຕີນໄກ່ ຮອດດອກ ແລ້ວກໍລູກຊີ້ນປາຊຸມເຈົ້າ. ເຫັດຜັກກໍໂອ້ຫຼາຍ. ເອົາລູກ ຢ່າເຮັດອັນນັ້ນລູກ. ຜັກກໍເຕັມກະຊາມເຈົ້າ ເບິ່ງນີ້ ເຫັດເຂັມ ຜັກກາດຂາວ ຜັກບົ້ງ ຜັກຫົມ. ກຽມອຸປະກອນ. ທິບນ້ອຍຢ່າເຮັດລູກ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ຈັບລູກ ມັນຊິເປື້ອນລູກ.
ມັນຍັງບໍ່ທັນສຸກ.
ໂອ້ ຜູ້ປຸງກໍກຳລັງປຸງເຈົ້າ. ມາເດີ ມາເດີ ໃຜຢາກເດີ ມາກິນນຳທິບນ້ອຍລອຍລີລາເດີ. ຜູ້ບ່າວເດີ ຊຸມເຈົ້າເດີ ນີ້ເດີ ຜູ້ບ່າວເດີ ຜູ້ບ່າວສົ່ງແດງ. ຢ່າເຮັດລູກ ເອົາຕີນໄກ່ລົງກ່ອນ ໝໍ້ຟົດຈັ່ງເອົາລູກຊີ້ນຫຍັງລົງ. ຕີນໄກ່ມັນຫັ້ນນະ ຕີນໄກ່ມັນກໍເປື່ອຍງ່າຍຢູ່ ຕັ້ງແຕ່ວ່າຕີນໄກ່ມັນກໍຊິເປື່ອຍຊ້າກວ່າລູກຊີ້ນຮອດດອກ. ໂດຍ ມັນສຸກກ່ອນລູກ ມັນສຸກກ່ອນ. ລູກເອີຍ ລູກ.
ເອົາກ່ອນ ເອົາຕີນໄກ່ເນາະ.
ຕີນໄກ່ໂລເທົ່າໃດປະ?
ເອົາເຄິ່ງໂລ 30.
ເອີ ຕະຫຼາດກໍໂລ
ນັ່ງລູກເອີຍ ນັ່ງ ນັ່ງ ໂອ້ຍ ນ້ອຍລອຍລີລາ ນັ່ງເລີຍລູກ ນັ່ງ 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 ນັ່ງກ່ອນລູກ.
ຫົວໜຶ່ງ 20 ພັນນະ.
ກາດຂາວ
ກາດຂາວ.
ອ້າວ
ອັດໄດ້ໄໝລະ?
ຫົວ 20 ຫາ ຕະຫຼາດຫົວໜຶ່ງກໍຍັງ
ອັດນະແມ່ວິ ຝາມັນຢ່າກະໂລດ ມັນອັດກ່ອນ. ຈັກໜ້ອຍຊຸມເຈົ້າອັດໃຫ້ໝໍ້ນະ ຟົດກ່ອນ. ເຂົ້າກັບບັນຍາກາດເລີຍ ມືດຟ້າມືດຝົນ ຟ້າເຫຼື້ອມ ລົມວອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ.
ໃສ່ໜ້ອຍດຽວກ່ອນ.
ກິນເສສວນ ຂ້ອຍຊິປຸງກ່ອນເດີ.
ກຳລັງຟົດ. ປ້າ ລູກສາວຂ້ອຍກໍຕັ້ງແມ່ນພາດເລີຍ. ປ້າ ໂຕເບິ່ງນະຮະ ເຈົ້າເບິ່ງເອົາຮະ ໄດ້ກະດອກເດ້. ກຳລັງຟົດພີ່ນ້ອງ ມາເດີ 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 ມາເດີ. ໄປໃຫ້ເຂົາ ມາໃນແມ່ຕາ ພີ່ນ້ອງເອົາຜັກລົງ ນັ້ນແຫຼະ ຮ້ອນລະ ເອົາມາໃສ່ໄດ້ໄໝ? ເຕ ຍຸບມາໃສ່ລະເຈົ້າຫະ ພາກັນກິນແລ້ວແຫຼະ ນີ້ມັນຟົດລະ. ເອົາຍຸບມາໃສ່ລະ ເອີ ມາໃສ່ແຈນີ້ ດຽວປ້າໃຫ້ມັນຟົດອີກຈັກໜ້ອຍ ເຮົາຈັ່ງກິນ.
ຫຼົ່ນມັນກໍນັ້ນເປື່ອຍໄງ.
ກຳລັງຟົດ ຈຸມເຈົ້າກິນອີກ ຂ້ອຍເອົາຜັກລົງ ມັນຍັງລົງແລ້ວ ເຮົາຊິອັບອີກ ຈັກໜ້ອຍຈະມາກິນ ອີກປະມານ 5 ນາທີ ຫຼື 10 ນາທີ. ພາກັນອັນນະກິນຕຳບາງຄ່ຳນີ້ກັບເຈນຈິລາຕອນ 4-5 ໂມງ ເພິ່ນເອົາໝາກທຸລຽນມາຝາກຂ້ອຍໜ່ວຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາຂະໜົມເອົານົມໃຫ້ລູກ ພາກັນນັ່ງກິນຕຳ. ບັດຕົກແລງລົງມາ ພັດນ້ອງນຸ່ງເຂົາຊື້ອັນນະເສສວນມາ ກໍເລີຍລົງມາກິນນຳຊຸມເພິ່ນ. ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າ ຈັກໜ້ອຍສຸກ ຂ້ອຍຫາກະເຕີມ ຫາກະເອົາຜັກ ຫາກະເອົາຫຍັງລົງ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງຊິໄດ້ກິນ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີເດີໝົດທຸກຄົນ. ມາ ມາ ຊຸມເຈົ້າມາກິນເສສວນ. ໂອ້ ທິບນ້ອຍລອຍລີລາກັບພີ່ ກິນລູກ ກິນ ກິນ. ໂດຍ ຫາ ທິບນ້ອຍ ເຮລໂລ ໂດຍ ເຮລໂລ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເສສວນຮອບຄ່ຳ.
ແຂ້ວອອກ ແຂ້ວອອກແລ້ວ.
ແຂ້ວອອກອີກແລ້ວ ປາໂຕ ເຄວິນກິນຈົນແຂ້ວອອກ ສາເກດ. ຕົວນີ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າກິນຈົນແຂ້ວອອກພີ່ນ້ອງ.
ແຂ້ວເຄວິນອິນດີ້.
ເດ້ ເດ້ ຫາເດ້ ເສົາເງິນ ນຳເສົາເງິນນະລູກ. ກິນຈົນແຂ້ວອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ອອກຕອນໃດເດ້ເນາະ ໂພດເດ້ເນາະ ບັດໃຫ້ອອກບໍ່ອອກ.
ແລ້ວມາເອົາອອກ.
ກິນລູກ ກິນໄດ້ບໍ່? ມັນເຜັດລະບໍ່ກິນລູກ?
ໄດ້
ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ເກັ່ງຫຼາຍລູກ.
ຢູ່ແຕ່ແມ່ນາງຜັກນີ້ ຜັກລົງ ອັນນັ້ນ
ແປັບດຽວອອກ.
ເກັບມາ
ເອົາດອກ ກິນເອົາດອກ ກິນໄກ່ ກິນໄກ່.
ໃສ່ ໃສ່
ເດ້ ແຂ້ວອັນ
ແຂ້ວເລີຍ ເກົ່າເລີຍ.
ເຮົາກຳລັງກັດ ກັດອີ່ຫຍັງເກາະ?
ກັດ ກັດຊີ້ນະແຫຼະ.
ກັດຊີ້ນ.
ກັດດອກ ບອກເຂົ້າໄປໄປກິນດອກ.
ເອົາດອກເມືອໃຫ້.
ດອກນີ້ອີຫຍັງອັນນີ້ ໝາກແລ່ນປະ?
ເອົາລົງມາອັນນັ້ນໃຫ້ລູກນະ ໄປຊັກດອກອອກເລີຍ.
ເຈົ້າກໍໄດ້ຍິນສຽງໝໍ້ຟົດ.
ກຳລັງຟອດບລັອກ ບລັອກ ບລັອກ ບລັອກ.
ຝົນຕົກ.
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ຕີນໄກ່ ຍຸບລົງມິນ ຕີນໄກ່ໂຕທີ່ເຫຼືອໃຫ້ຍຸບລົງ ມັນຈະບໍ່ປົນກັນ. ມັນກໍຕົ້ມຕີນໄກ່ເລີຍ.
ນີ້ມັນໝົດກ່ອນຮອດດອກ.
ແລ້ວບໍ່?
ເນົ່າມາເລີຍ ໄປເຊື່ອແລ້ວຈະ
ເຂົ້າກິນເດີ ມັນຍັງບໍ່ສຸກເດີ ຕີນໄກ່ນີ້ເດີ.
ເຈົ້ານີ້ຄືທ່ອມນີ້.
ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ ແຊບ.
ມັນຫາກັນຍຸບເດີ ຍັງບໍ່ກ້າເອົາໃຫ້ ວ່າຈະເອົາໃຫ້ເຄ
ເລີຍລະບາດນະ.
ວ່າຈະເອົາໃຫ້ເຄວິນ ຍັງບໍ່ເຫັນ.
ພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ກຳລັງຊິອີ່ມ ກຳລັງຊິອີ່ມ
ຈຶ່ງໝໍ້ເຄື່ອງຄົວ
ກຳລັງຊິອີ່ມ ມາເດີ ມາເດີ.
ຍົກເຂົ້າມາຕິ.
ໂອ້ ທຸກຢ່າງ.
ມາ ມາຈອງນະ ໂອ້ຍ ຊິຕັກເອົານ້ຳສົດ. ຈອງ ຈອງ.
ເອົາຊາມແຊ່ອັນນັ້ນເດີ ແຊ່ຫຍັງເກາະ ລ່ອນ ລ່ອນດຳພີ່ນ້ອງ.
ເປັນໄດ້ເສຍເຕ້.
ຝາກກົດໄລກົດຄອມເມັນຊ່ອງ <laughs> ທິບນ້ອຍລອຍລີລາແດ່ເດີ.
ຜູ້ສາວບໍ່ມາ
ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງທິບນ້ອຍລອຍລີລາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນອັນໃດ FC ເກົ່າ ຫຼື FC ໃໝ່ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນ ບໍ່ວ່າຜູ້ທີ່ຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າບໍ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນນະພີ່ນ້ອງເດີ.